สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะแนะนำวิธีการชงกิฟฟารีน วีทกราสนะคะ ทานกันง่ายๆเลยนะคะ ตามไปดูกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เติมน้ำธรรมดาประมาณ 120 ml นะคะ วีทกราส 1 ซองค่ะ ฉีกเทลงใส่แก้วได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ใช้ช้อนชงให้เข้ากันค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถดื่มได้ทันทีนะคะ หรือว่าใครนะคะที่อยากทานกับน้ำแข็งนะคะ ก็สามารถเติมน้ำแข็งได้นะคะกิฟฟารีน วีทกราสอร่อยดีมีประโยชน์นะคะ สามารถทานได้ทุกช่วงเวลาเลยนะคะ อร่อยสดชื่นมากๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการบำรุงเลือดนะคะ โลหิตจาง ธาลัสซีเมียนะคะ ชงดื่มได้ทันทีค่ะ